สวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc กันอีกแล้วนะครับ วิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับไปหาเงินฟรีกัน ด้วยการหาเงินจากการที่เราดูวิดีโอจาก YouTube นั่นเองนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าสามารถทำเงินได้จริง แล้วก็สามารถทำเงินได้เยอะมากทุกคนนะครับถอนได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ แอปนี้นะครับไม่ต้องลงทุนนะครับไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะเราแค่ดาวน์โหลด แล้วก็ลงในเครื่องโทรศัพท์ของเราเราก็สามารถสร้างรายได้แล้วนั่นเองนะครับแอปนี้นะครับสามารถเล่นได้แค่ระบบปฏิบัติการของ Android เท่านั้นเองนะครับทุกคนนะสาวกของ iPhone ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้เพราะว่าไม่สามารถเล่นได้นั่นเองนะครับซึ่งแอปนี้มีชื่อว่าแอป GoNovel นั่นเองทุกคนนะก็แอปนี้นะครับนะคุณก็สามารถที่จะกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่คุณกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ระบบก็จะพามาที่ตรงนี้นะ ให้คุณกดคำว่าดาวน์โหลดและรับสิทธิ์ทันที แล้วก็อย่าลืมนะครับ จดรหัสนี้ด้วย หก เจ็ด หก สี่ หก หนึ่ง สี่ นะ จดให้ด้วย หก เจ็ด หก สี่ หก เจ็ด หก สี่ หก หนึ่ง สี่ นะครับ คุณใส่รหัสนี้คุณจะได้รับเหรียญเพิ่มอยู่ที่ สามพัน เหรียญด้วยกันนะครับ ซึ่งเหรียญตรงนี้ก็จะนำไปแลกเป็นเงินนั่นเองทุกคนนะ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดเลยแล้วกันเนาะ เมื่อเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะสามารถนะครับผมหาเงินได้นะครับ ผมนั่นก็คืออันนี้เลยเนาะ หาเงินได้ด้วยการดูวิดีโอนะครับ ก็กดตรงนี้ไปอ่ากดเข้าไปเลยเนาะ มันจะมีวิดีโอด้วยแล้วก็มีบทความเกี่ยวกับนิยายด้วยนะครับ ใครที่เป็นสายอ่านนิยาย ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปนี้ได้เช่นกันนะครับ หรือใครที่เป็นสายดูวิดีโอก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปนี้ได้เช่นกันนะครับ อ่านนิยายไปได้เงินไปดูวิดีโอไปได้เงินไป มันดีหรือเปล่าครับทุกคนนะผมคิดว่าน่าจะมีหลายๆคนบอกว่าดีนะครับ ตรงนี้นะก็โอเค เรามาเช็คอินกันเลยนะครับ กดเช็คอินไปนะครับ แล้วก็เช็คอินตรงนี้ต่ออ่าวันนี้วันที่สามทุกคนนะผมเช็คอินวันนี้วันที่สามจะได้รับเป็นของขวัญเนาะซึ่งตรงนี้เขาได้เขียนว่าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บวก เรามาดูกันว่า หนึ่งพัน บวกนี้คือเหรียญหรือเปล่ากดคำว่าเช็คอินเลยนะครับ โอเคนะครับผมนะก็น่าจะได้อยู่ที่ หกร้อยแปดสิบแปด เองก็คือว่าอ่าไม่เกิน หนึ่งพัน มั้งตรงนี้นะครับอ่าเราก็กดคำว่าส่งไปนะครับโอเคเลย เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดย้อนกลับไปเลยที่หน้านี้นะครับ กดไปเลยนะครับ หน้าหลักก็คือเป็นหน้าของการรับเหรียญฟรีมันจะมี สี่สิบ เหรียญ ห้าสิบหก เหรียญ หนึ่งร้อย เหรียญ แล้วก็ แปดสิบ เหรียญ อ่าเรากดที่ หนึ่งร้อย เหรียญ แล้วก็ดูวิดีโอให้จบหนึ่งวิดีโอนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญเข้ามาหนึ่ง สิบเอ็ด หนึ่งร้อยเหรียญด้วยกันนะครับส่วนอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของนิยายอ่าผมก็จะกดนิยายนี้แล้วกันเนาะแล้วก็กดคำว่าอ่านต่อนะครับแล้วก็จากนั้นก็ให้เราอ่านไปนะครับมันจะมีตัวจับเวลาเห็นไหมข้างบนเนี่ยมุมขวามือนะจะมีตัวจับเวลานะครับพอมันวิ่งจนครบหนึ่งรอบเป็นวงกลมนะครับสีอะไรเอ่ยสีแดงหรือเปล่านะน่าจะเป็นสีแดงเนาะถ้ามันมันถ้าเส้นรอบวงมันประจบกันมันถึงกันนะเป็นวงกลมปั๊บเลยเราก็จะได้รับเป็นหีบสมบัตินะครับซึ่งหีบสมบัติที่เราจะได้รับมานั่นแหละนะเราก็ไปเปิดหีบสมบัติภายในหีบสมบัติก็จะมีในส่วนคะแนนแล้วก็เพชรนะครับตรงนี้นะอ่ะแล้วก็ไปเปิดไปนะครับน่าจะมีคะแนนอย่างเดียวหรือเปล่าผมลืมเลยทุกคนนะก็โอเคแล้วก็อ่านไปต่อนะพอเราอ่านไปแล้วก็สะสมในส่วนของหีบสมบัติไปตรงนี้นะครับ เมื่อเราอ่านแล้วได้หีบสมบัติแล้วเรามาที่คำว่ารางวัลตรงนี้นะครับอ่ามาที่ตรงนี้เลยนะตรงนี้ผมมีหีบสมบัติอยู่ที่สิบเก้าอ่ากดเข้าไปเปิดเลยทุกคนอ่าครั้งนี้ผมได้อยู่ที่ ได้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญด้วยกันนะครับตรงนี้อ่าก็เราก็กดกากบาทปิดได้เลยนะครับ หรือเราจะดูวิดีโอก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้วิดีโอก็จะมีวิดีโอของ YouTube นะอันนี้เหมือนวิดีโอต่างๆนะครับเราสามารถดูวิดีโอได้แล้วก็สามารถทำเงินได้เช่นกันทุกคนนะครับอย่างเช่นผมกดที่วิดีโอนี้แล้วก็มันจะมีตัวนี้ทุกคนเห็นไหมอ่าถ้าวิดีโอเล่นไปนะครับผมนะตรงนี้เห็นไหมมันก็จะ จับเวลาไปตรงนี้นั่นเองทุกคนนะพอจับเวลาไปแล้วก็จะได้รับเป็นหีบสมบัติมาเมื่อได้รับหีบสมบัติมาก็สามารถมาเปิดได้แบบนี้เลยทุกคนนะครับมันเล่นง่ายมากเลยเนาะแค่เราอ่านนิยายหรือมาดูวิดีโอจะดูทั้งวันก็ได้นะหรือคุณจะเปิดทิ้งไว้ทั้งวันก็ได้เหมือนกันขอแค่ให้นะครับขอแค่ให้คลิปนี้ขอแค่ให้คลิปนะครับตรงนี้มันเดินก็พอแล้วก็ตรงนี้มันเดินเนาะเพราะว่าถ้าเรายิ่งดูเยอะนะครับระบบในส่วนของการประมวลผลของการรับหีบสมบัตินั้นมันก็จะยิ่งช้าลงนะถ้าเราดูเยอะๆนะครับตรงนี้นะฉะนั้นก็เราทำงานไปก็เปิดทิ้งไปได้เลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องที่จะดูตลอดเวลานั่นเองนะครับทุกคนนะหรือถ้าเราไม่อยากดูวิดีโอ เราไม่อยากอ่านนิยายแต่ว่าเราอยากเล่นแอปนี้เหมือนกันนะเราก็สามารถที่จะหาคะแนนช่องทางอื่นได้เหมือนกันอย่างเช่นนะการที่เราไป เช็คอินรายวันการที่เราไปเปิด spin ตรงนี้ก็สามารถที่จะเปิดที่จะเปิด spin นะก็กดจับรางวัลไปเลยนะครับเหมือนอันนี้ผมก็จับไปแล้วก็ได้รับมาอยู่ที่ห้าสิบเหรียญด้วยกันก็กดกากบาทไปเลยนะครับแล้วก็จับรางวัลต่อได้เลยทุกคนนะครับ ครั้งนี้นะครับได้มาเป็นยี่สิบเหรียญนะครับแล้วก็จับรางวัลนะครับโดยการกดกากบาทไปเลยทุกคนอ่ะเห็นไหมง่ายไหมทุกคนนะหาเหรียญง่ายมากนะครับต่อมาก็คือเป็นถุงอังเปานะกดเข้าไปได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็คือเป็นการช่วยเหลือของเพื่อนเนาะเรากดรับตรงนี้ไปแล้วก็รับตรงนี้ไปอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งมันจะมีเงินตรงนี้หนึ่งร้อยสิบบาทเราทำยังไงก็ได้นะให้มันเหลือศูนย์นะครับเราก็สามารถที่จะนะครับผมนั่นได้รับเงินนะครับตรงนี้เนาะโอเคนะครับต่อมาก็คือเป็นการทดลองเล่นเกมนะครับตรงนี้อ่ากดเข้าไปนะครับมันจะมีเกมให้เราไปลองเล่นอย่างเช่นเกม Candy Crush Saga นะครับ มันจะมีเงื่อนไขด้วย เหมือนอันนี้เงื่อนไขก็จะมีสี่ข้อด้วยกันตรงนี้นะครับ ส่วนเกมอื่นๆมีอีกมากมายนะครับ เราก็ไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับ สมมติว่าผมโหลดเกมอ่า Dragon Mania นะครับ มันก็จะบอกว่าให้เราเล่นดาวน์โหลดไปแล้วก็เล่นจนถึงเลเวลสิบนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เกลอนนะครับ เกออนหรือเปล่าเมื่อกี้เมื่อผมอ่านว่าเกลอนทุกคนนะ โอเคนะ ต่อมาก็คือว่า เป็นภารกิจของการสำเร็จภารกิจนะ ช่วยเหลือภารกิจก็คือภารกิจที่ว่าไปช่วยเหลืออันนี้แหละเนาะ โอเค แล้วก็อันนี้คือเป็นเกมนะ ไม่ใช่โฆษณาตรงนี้นะ เป็นเกมเนาะ บัตรขูดนำโชคนะ ตรงนี้มันได้คะแนนเยอะมากทุกคนนะ อ่า ผมก็กดตรงนี้ไป อ่า กดเลย แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเรากดไปแล้วก็เจออันนี้หกอันก็ได้รับเงินเลย สี่พันหกร้อยสี่สิบ บาท อันนี้ได้มา สองร้อย คะแนน อันนี้ได้มาสี่แปดสิบ คะแนน อันนี้ ห้าสิบ คะแนน อันนี้ ยี่สิบ คะแนน แล้วก็อันนี้ก็คือ สิบ คะแนนด้วยกันนะครับ อ่า กดเลยทุกคน อ่า เจอแล้วหนึ่งทุกคน อ่า เจอสามนะ สามก็ได้มาอยู่ที่ ห้าสิบ คะแนนด้วยกันนะครับ อ่า ขุดบัตรต่อ อ่า ผมกดโฆษณาทำไม ขุดบัตรต่อเลยนะครับ อ่า กดอันนี้ต่อ อันนี้คือเป็นเกี่ยวกับ อ่า ลูกอมนะ อ่า กดเข้าไปเลยนะ เจอหนึ่งแล้ว เจอหนึ่งแล้ว เจอแค่สองเอง ถ้าเจอสองก็ได้ไปอยู่ที่ ยี่สิบ อันนะครับ ยี่สิบ เหรียญด้วยกันนะครับ ตรงนี้ โอเค นะครับ อ่า แล้วก็มาทำอย่างอื่นต่อ ก็คือเป็นการเชิญชวนเพื่อนนะครับ อ่า แล้วก็กดอันนี้คือเป็นภารกิจของการเชิญเพื่อนเนาะ เราเชิญใครมากที่สุดนะ เราก็ มีโอกาสนะครับว่าติดอันดับเนาะ ถ้าเราติดอันดับเราก็ได้รับเหรียญมา เหมือนอันนี้ผมก็ติดอันดับนะ สิบแปด ก็มีโอกาสรับเหรียญอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันแปด สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน เหรียญด้วยกันนะครับผมนะ ก็ถือว่าเยอะมากทุกคนนะ อันดับหนึ่งทุกคนนะ หกล้านหกแสนเหรียญเลยนะครับ หกล้านหกแสนเหรียญเท่ากับกี่บาทนะ หกล้านหกแสนเหรียญนะครับผมนะ ก็มาดูกันนะ ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ หกล้านก็ประมาณ โอ้ย หนึ่งพันกว่าบาทเลยทุกคนนะ เพราะว่า แปดล้านทุกคนนะ แปดล้านเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย บาทเนาะ ถ้าหกล้านก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเลยทุกคนนะ ก็ถือว่า หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเนาะ ก็คือถ้าหกล้านก็คือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทเนาะ หนึ่งพันสองร้อย บาททุกคนนะ ได้เยอะมากทุกคนนะ ก็ฉะนั้นก็ใครนะที่เป็นสายเชิญก็ไปเลยนะครับวันในส่วนการเชิญเพื่อนจะได้รับเงินอยู่ที่วันละ หนึ่งพัน กว่าบาทนะ ถ้าเราติดอันดับหนึ่งนะตรงนี้นะ โอเคนะครับ โอเค ที่เหลือก็เป็นการดาวน์โหลดแอป แล้วก็ดูโฆษณานะครับ ทำ ทำภารกิจสามครั้ง อันนี้ก็คือว่ารับชมวิดีโอก็ห้าครั้งนะครับ อันนี้คือล็อกอินนะ อ่า ก็ทำแบบนี้เลย แล้วก็มาถอนเงินมาหน้าของฉันนะครับ แล้วก็มาถอนเงินที่คำว่าถอนเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับ อันนี้คือประวัติการถอนเงินของผมนะ นี่เลยทุกคนนะ ผมก็ได้ถอนไปแล้วนะ เยอะมากเนาะ ศูนย์จุดห้า บาท ศูนย์จุดหก บาท สี่ร้อย บาท หนึ่งพันหกร้อย บาท เก้าร้อย บาท เก้าร้อย บาท เก้าร้อย บาท สองร้อย บาท แล้วก็ สี่ร้อย บาทนะครับเมื่อล่าสุดวันที่ สิบแปด ก็คือเมื่อวานเองนะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า นะอ่าผมถอนไปเมื่อวานนะครับวันนั้นอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับไม่ใช่ดิสี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็เงินเข้าแล้วนั่นเองทุกคนนะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของวิดีโอนี้นะครับ ใครสนใจก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ